ถ้าทำการเกษตรนะมันยากจริงๆที่จะหลีกเลี่ยงการเผาเนี่ยอย่างผมนะเลี้ยงกุ้งนะฮะมันต้องจุดไฟนะฮะอย่างเนี้ยก็คือจุดไฟไหว้เจ้าที่นะครับก่อนเลี้ยงก็ลมก็แรงเหลือเกินนะครับลมแรงจุดไม่ติดนะฮะหันหลังให้ก็ยังไม่ติดเลยนะฮะดีนะครับที่ผมเห็นโฆษณานะครับเขาขายนะครับไฟแช็กไฟฟ้าหรือว่าไฟแช็ก usb ไฟแช็คพลาสมาก็เรียกนะครับมีสองปุ่มปุ่มล่างดันขึ้นก็จะมีไฟสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะกดตรงนี้ฮะมันจะมี spark นะไฟ spark ออกมาตรงปลายนะฮะเหมือนสายฝาฟาดนะครับฝาแลบแป๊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 บเนี่ยคิดถึงตอนที่เตาแก๊สผมเสียนะครับบิดยังไงก็ไม่ spark นะครับต้องเอาเทียนจุดแทนฮะถ้ามีอันนี้ถ้าจะดีนะครับอันนี้ผมก็จุดธูปแล้วก็จุดได้ครับแต่ว่าแบตมันร้อนนะครับสู้จุดสยายแห้งหรือว่าทิชชู่เสียก่อนจะดีกว่านะครับแล้วค่อยจุดธูปนะผมก็ไหว้แล้วครับไหว้เจ้าที่ครับนี่พุทธมีเศษไม้นะครับในคันบ่อกุ้งนะฮะมันจำเป็นต้องเผานะฮะเนี่ยฮะผมก็ใช้ทิชชู่นะครับลอกก่อนนะครับโอ้ไฟก็ลุกโชนขึ้นมานะครับเออไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีเอ็นนะเศษเอ็นนี่มันพันแข้งพันขาบางทีมันทำให้เราล้มนะฮะต้องเผาทิ้งนะฮะผมก็เอาทิชชู่นะครับเป็นเชื้ออ่อยไฟนะครับอ่ะอ่าก็เผาทิ้งแล้วครับโอ้โหนี่ขยะกองขยะนี่กองเบลเลอร์นะครับใครๆก็มาทิ้งตรงนี้นะเอาจุดเผาไปเลยนะครับเออมันก็อาจจะทำให้โลกร้อนบ้างนะครับแต่มันก็ปริมาณน้อยนะถ้าเทียบกับเผาป่า <laughs> แถวๆอุ้ยไม่พูดดีกว่านะครับเอาก็จำเป็นต้องเผาแล้วครับ
และนี่ก็คือไฟแช็กไฟฟ้าหรือไฟแช็ก usb หรือไฟแช็คพลาสมานะครับใช้แทนไฟแช็คแก๊สนะครับสะดวกสบายมากนะครับทนแรงลมทนลมพัดได้ดีมากนะครับราคาก็ย่อมเยานะครับและถ้าใครอยากได้ไปใช้งานนะครับก็สามารถคลิกไปดูได้ที่ตะกร้าเหลืองนะครับ หรือคลิกเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ตรงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะขยายออกมาจะเห็นลิงก์นะครับก็ไปเลือกซื้อเลือกหาได้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ สวัสดีครับ